ตัวสีน้ำตาลตัว
น้ำเหรอ
น้ำ
ม้าตัวหอม
นี่
มันมีทรายด้วยอ่ะ ลิ้นม้ามีทรายด้วย
ยาก
มันอย่างนี้เลยอ่ะ ได้กี่รูปเลย
เยอะ
เฮ้ยพี่เพนเขาเห็นเปล่าเขาเห็นไหมเห็นเปล่า เห็นป่ะ เขาอย่างนี้มาก
โอ้ดูถูกมากเลย
ถ่ายแล้วก็มองไม่เห็นอมติดอยู่เล่มในนี้มีไอ้บุ๊กเห็นคนเดียวอ่ะ
เก็บม้ามากเลย
แต่มันก็ควรล้างนะ
ฮะ อย่างนี้เลยอ่ะ ส่งให้หน่อย
พี่
ต้องผมอ่ะ
อยู่ในเครื่องเราไง
อ๋อ
ทำเป็น
แล้วส่งรูปไม่เป็นเหรอ อะไร
ไม่หา แท็กที่ไงผมอ่ะได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อ๋อถ่าย
เราด้วย
ที่วิ่งเร็วมากอันนี้ตอน advance ใช่ไหม
ใช่
นี่ advance อ่ะ
ตอนเก่งตอนเก่ง
Advance จริงอ่ะดูดิ ไม่เห็นขาม้า ป๊าที่เจอป๊าบอกว่า หลังตรงอีกหน่อยนู่นนี่โอ้โหไงดูแบบโตรงเลยอ่ะเฮ้ยเขาเรียนมา
ไม่ใช่หมายความว่าเขาดู
ดูรูปผม
แต่เมื่อกี้ที่ตุ้ยเอ็นเอแล้วเร็วๆอ่ะเท่นะ ที่ว่าเก่งๆกระดกดูเท่
มันไฟบังคับ
เอาไฟบังคับมันต้องเท่
มันต้องเก่ง มันไม่เก่งหลังไม่ได้
แขนนี่โหขึ้นเป็นลำ
รถผมคันนึงนะเว้ย แต่ผมได้กำไรนะเว้ยไอ้เขาได้กำไรนะคนแรกมากับผม
เกินนิดหน่อย
นะ
พี่เขาเข้าเป็น
เออว่ะใช่ แลกเอามาแลกกับ BM ผมมากำไร300,000นะ รถผม2.3 ล้าน โอ้โห ตองอ่ะ
ไม่วิ่งเร็วเนี่ยสุดท้ายหรอ
โคตรใหญ่นะ ไปดีกว่า เจอกันนะครับ
เนี่ยตุ้ย อันวิ่งเร็วอ่ะ อันวิ่งเร็วอันสุดท้ายปะ ตุ้ยไปไหน
ยังอันนี้ยังไม่เร็วใช่ไหม ยังอันนี้ยังนี่ผมยังลุกนั่งอยู่เลย
มาอยู่ตรงนี้ ที่เรา
ด้านหลังอ่ะหลังสุดอ่ะ
เนี่ย
พี่ไม่ดีนะ เฮ้ยหมวก
หมวกอยู่ที่ตาไหมเนี่ย ตา
จริงไหมครับใจมันมา
ขาหนีบนั่ง
ใช่ครับ
วันแรก
เจ็บใจเขาที่แล้วไงเดี๋ยวรอบหน้าเอาอีก คือผมไม่กลัวแล้วผมก็ใจมาครั้งแรกกลัวครั้งแรกนู้นเลยอ่ะ
ดูดี ดูเหมือนกับขาหนีบได้ยก
เป็นคนแข็งแรงฮะผมเป็นคนแข็งแรงมาก เจอกันนะครับขอบคุณนะครับ
ดีนะครับ
ประตูปิดใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ
เขาปิดไฟ
คืออะไร
ขอบคุณนะครับ
ไปดูคอนเสิร์ตกันหน้าบ้างนะ
ได้เลยไม่มีปัญหา พี่ขอเบอร์พี่ผมไม่ได้เลยนะแล้วก็ไปดู
แล้วแต่มองแล้ววิ่งผ่านไปแล้ววิ่งผ่านมา
เจอกันนะครับสวัสดีครับ